สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อีมีผลิตภัณฑ์มารีวิวให้ดูนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้สำหรับสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักบริเวณต้นแขนหน้าท้องและก็ต้นขานะคะ นั่นคือวีโลเซ่ค่ะ ผลิตภัณฑ์สูตรใหม่จากเอนไซม์เองวีโลเซ่เป็นการลดน้ำหนักที่ต้นเหตุของไขมันนะคะ บริเวณต้นแขนและก็หน้าท้องแล้วก็ต้นขาค่ะทำให้กระชับสัดส่วนนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะมันจะสามารถลดได้จริงแล้วก็ทำกระชับสัดส่วนนะคะ เหมือนกับการออกกำลังกายภายในตัวด้วยนะคะ และที่สำคัญเวลาหยุดรับประทานแล้วนะคะ มันจะไม่กลับมามีไขมันอีก เพราะว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์ของโยโย่บล็อกนั่นเองทำให้บล็อกสัดส่วนนะคะ เวลาหลังหยุดรับประทานแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ปลอดภัยมีอย.ด้วยนะคะ ไม่มีสารออกฤทธิ์กดประสาทด้วยสำหรับคนที่ดื้อยานะคะ ก็รับประทานได้ค่ะ นี่ค่ะ แคปซูลตัวยาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย นี่ วิธีรับประทานง่ายๆนะคะ รับประทานวันละ 1-2 แคปซูลหลังอาหารค่ะ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมละ โอเค เดี๋ยวจะโชว์หุ่นให้ดูนะคะว่ามันลดได้จริงนะคะ นี่ ดูต้นแขนก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม หันให้ดูนะ นี่นะคะ ใครที่ต้องการมีหุ่นดีเหมือนอีฟนะคะ ก็ลองไปซื้อดู ตัวนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์วีโลเซ่ค่ะ ลองไปหาใช้กันนะคะ สำหรับอีฟแล้วนะคะค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆ หรือว่าเห็นผลชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ เรื่องความสวยความงามนี่จะบอกต่อนะคะ ไม่ปิดไม่ปกปิดบังแน่นอนนะคะบ๊ายบายแล้วก็จะมีสินค้าใหม่ๆก็จะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ